นี่นะครับก็เป็นเหง้าสักที่พร้อมปลูกนะครับ สูงประมาณ 6-7 นิ้วนะครับเนาะ ถุงที่ผมกรอกดินไว้นะครับ ประมาณนะครับ 3 คูณ 5 นิ้วนะครับเนาะ กะสูงกว่าถุงจักหน่อยนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ เฮาก็ตัดนะครับเนาะ รากที่มันน้อยๆออกนะครับเนี่ย ตัดรากออกนะครับ เฮาก็เอาไว้เฉพาะอันใดที่ข้ออ้วนๆนะครับเนาะ หม่องใดที่อ้วนๆนะครับ แล้วก็จะมีตานะครับ มีกิ่งนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบเนี้ยนะครับ มันจะมีสุอันสุตาสุกิ่งนั่นแหละนะครับเนาะ เฮาปลูกหลังจากนี้ประมาณ 1-2 อาทิตย์แล้วเฮาก็แตกขึ้นมาสี่ห้ากิ่ง สี่ห้าตานะครับ เฮาก็ค่อยเลือกไว้ เอากิ่งเดียว เอาแขนงเดียว หรือเอาตาเดียวนะครับเนาะ ที่ตรงๆนะครับ เพื่อเป็นลำหลักนะครับ ต่อไปนะครับ ในการเป็นต้นสัก การขยายพันธุ์โดยการถอนเหง้านะครับเนาะ การขยายพันธุ์โดยการปลูกเหง้าเนาะ มันง่ายนะครับ เพราะว่าเฮ็ดได้ปริมาณที่มากๆนะครับเนาะ ในแต่ละมื้อนะครับ 200-300 หรือ 400-500 ก็สามารถปลูกได้ต่อคนนะครับเนาะ แต่อันนี้ก็คือผมเอาชำไว้นะครับเนาะ เพื่อที่จะไว้แต่ซ่อมเนาะ หม่องใดที่ไปปลูกแล้วนะครับ บ่ได้หดน้ำนะครับ มันตาย แต่ว่าการชำก็คือต้องนะครับ อย่าให้มันโผล่หลายนะครับ ก็คือเนี่ย สมมุติว่าต้นสักนะครับเนาะ ให้โผล่ประมาณนิ้วหนึ่งก็พอนะครับเนาะ เพื่อที่เขาแตกใบต่อไปนะครับเนาะ ถ้าโผล่ขึ้นสูงขนาดนี้นะครับเนาะ เนี่ย โผล่ขึ้นสูงขนาดนี้ โอกาสรอดมันน้อยนะครับเนาะ เฮาก็ต้องเบิ่งนะครับ เฮาก็ต้องตัดรากออกนะครับ บ่นั้นเฮาก็ต้องเปลี่ยนถุงชำใหม่ แต่ว่าการตัดรากนะครับเนาะ บ่สามารถเฮ็ดให้นะครับ ต้นสักตายได้นะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้น เหตุผลที่ผมไปรับมาเนี่ย ต้นสักที่ว่าของเพาะชำน่ะ เป็นหยังคือตายนะครับเนาะ นี่เหตุผลก็คือ นี่ครับผม มันได้มาจังซี่นี่นะครับ เพิ่นซื้อมาปริมาณหลายนะครับ แล้วก็เพิ่นต้องการปริมาณหลายนะครับ เพิ่นก็เลยบ่ได้ซื้ออันใหญ่นะครับเนาะ เพิ่นซื้อมาเนี่ยนะครับเนาะ เขาก็แตกมาเป็นใบเป็นหยังเนาะ เนี่ย แล้วก็ไปเลี้ยงไว้ในฮ่มนะครับเนาะ ส่วนมากจะเป็นในลักษณะแบบเนี้ย ถ้าถอนขึ้นมานะครับเนาะ ของเพาะชำเนาะ เฮาก็ต้องเข้าใจว่าเพิ่นเฮ็ดแจกนะครับเนาะ เพิ่นอยากให้มันทั่วถึงเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยบ่สามารถหาอันอวบๆเนาะ หรือซื้ออันอวบๆมาได้สู่อันไปนะครับเนาะ ส่วนมากก็อันเป็นผอมๆเนาะครับเนาะ เพราะว่าต้องการปริมาณ เฮาก็ต้องมาอนุบาลเองนะครับเนาะ ที่ตายไปเนี่ยผมฮู้อยู่นะครับเนาะ ผมลืมตัดใบนะครับเนาะ เนี่ยคือลืมตัดใบออกเนาะ นะครับ ผมเอามาอนุบาล เอามาเปลี่ยนรากนะครับเนาะ รากเขาถืกดกออกนะครับเนาะ รากเขาขาดเนาะ แล้วผมลืมตัดใบนะครับเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้เขาคายน้ำนะครับ ก็เลยตุยไปนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ ผู้ใดจะเอาไปปลูกนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ สำหรับเหง้าสักนะครับเนาะ เหง้าละบาท 50 2 บาท 3 บาท ก็ว่ากันไปนะครับเนาะ หลังจากที่ผมเอาลงถุงนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ ของแหล่งเพาะชำกาใหม่ที่ผมไปรับมานะครับ สำหรับต้นสักแบบนี้นะครับ ว่าใหญ่ขนาดใดแล้วนะครับเนาะ เหง้าเริ่มปลูกแต่จังซี่ละเนาะครับเนาะ เพิ่นปลูกมา 2-3 เดือนเนาะ แต่ว่าตัวนี้งามแล้วนะครับ ผมปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเนาะ